สบายดี สวัสดี สิแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดตอนเที่ยง <laughs> จะไปดึงอย่างแห้งได้ลืม วะอยากหลุดมือถ้วยมันมันมือนี่ถ้วยลื่น ใส่ผักติ้วไปเลย มันสีส้มใส่สองอันครับพ่อ ใส่ปลาแดก ถ้าว่าถ้าว่าถ้าใส่บักพริกก่อนมันสิจามพี่น้องบ่ต้องใส่ก่อน สาดปัดปูทั้งพุ่นเบิดทั้งเจ้าของนางปัดบ่ปู เปียกเบิดละพุ่นนะ ปลาแดกมันสิแซ่บบ่ แกงเห็ดฮ้อนๆจะหามามื้อเช้านี่แล้ว ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง มือก็คือว่าใหญ่อย่าบ่ลงกระปุกบ่นะ เกลือหน่อยหนึ่ง แต่อย่างน้อยนะเจ๊แจะอันเกลือนะมักเอาไปเจ๊ เอาไปเจ๊เอาไปซีม เห็ดอันเฮาก็มีอยู่เฮาบ่ใส่มันขมพี่น้องเห็ดอันนี้นะ อย่ามันขม เห็ดแง่ อ้าดอกมันยังติดอยู่เห็ด โอ้ยเสียดายเด้ล้างมาใส่ก่อนนะ อย่ามันนั่นเผื่อมันสิเผื่อมันสิจืดแล้วบ่ใส่ อื้อเอาดอกนี้ล้างมาใส่ก่อน แล้วแล้ว ต่อไปก็ใส่แป้งนัวพี่น้อง หิวข้าวอัน พวกบ้านทะโพมาเบิ่งไพ่นำ ก็เลย หิวข้าว เพื่อเพิ่นเมื่อเราก็จะได้กินข้าว ใส่บักพริก เห็ดเผาะนี่ก็คือสิบ่โดนพี่น้อง พด น้อยหนึ่งเราก็ซีมได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือมาเว้ายากแท้พี่น้อง นาตาลีคือว่าเว้ายากๆเบิ่งที่ตั้งใจเว้าถึงเที่ยงเว้ายากยากแต่ละเทื่อเป็นจังไดน้อ ลิ้นใหญ่อยู่นะพี่น้องมันเว้ายาก ซีมก่อน โอ้ย <coughs> ยังบ่ทันได้โพดซัก ใส่ผักอันอีตู หอมๆ ซีมเบิ่งก่อน อืม ครับอ่ะ อืม อืมหอม หอมตวด เบิ่งให้เบิ่งก่อน สุกแล้วพี่น้อง แกงเห็ดเผาะเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้อง เที่ยงเที่ยง อ่ะอ่ะแซ่บละ สบายดีทางลาวสบายดีทางไทย โอ้โอ้โอ้แมงวันตอมพี่น้อง อันนี้กะแกงเห็ดคือกันยายแต๋วเอาให้ข่อยเว้าข่อยจา <laughs> เว้าบ่อยากถือ กินของเจ้าของก่อน อืม ขออนุญาตไหลแมงวันเด้อ เพอยามนี่ฤดูนี่แมงวันเยอะพี่น้อง เอาไว้ก่อนเป็นบ่แมงวันตอม อืม แซ่บขนาด คำใหญ่ๆเลย อืม เป็นหยังคือบ่เอาร่วมกัน มันบ่ได้ร่วมพออยากร่วมฝีมือเจ้าของ อืม โธ่แมงวันถึกถึกหน้าแล้วพี่น้อง ขออนุญาตบักคำเด้อ เบิ่ง เอานี่มันตอมก่อน เบิ่งของยายแต๋วแซ่บบ่ เฮ็ดปอกตาบ่เฮ็ดหยังนี่นะ ของยายแต๋วคือดอกใหญ่แท้พี่น้อง อืม แซ่บ ของยายแต๋วเราแกงใส่หน่อไม้ ของยายแต๋วอยากเผ็ดจักหน่อยเนาะ แซ่บคักเด้อพี่น้องเนาะ จ้ำน้ำชอบ มีแต่แกงเห็ด ของยายของยายแต๋วคือใหญ่ที่เห็ดนะ อืม อืม บ่ได้แม่กินแกงเห็ด โอ๊ยโอ๊ย อืม ชอบซะเอา เห็ดเพาะพาย เห็ดเพาะพาย แมงวันมันชอบเนาะตอมนิ้วตีนมันทำมันสิว่าหวีกล้วยบ่คือมาตอม แซ่บ อืม อันนี้ปิ้งเนื้อหมู นี่แต่เนื้อสด นี่แต่เนื้อสดแท้ เขาเจ้าบอกนาตาลีว่า กินไปแต่แซ่บแน่เล่าใส่เล่าใส่ มันก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะกินซ้ำนี่แหละ ขนาดเราบอยเราเป็นคนดังเรายังไม่ได้กินเราก็กินธรรมดา ขออนุญาตเด้อ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้อง อืม ถือดอกแก่ขยาบ บ่มีสอบเด้อขออนุญาตเด้อ ของยายแต๋ว อ๋อนึกว่าอะไร เห็ดเพาะหนังอร่อย แกก็ยังกินได้เห็ดเพาะหนังพี่น้อง อืม ถ้วยนั่งนะทำห้างนกน้อยๆนึง จำน้ำจำนัว อ่อนๆอ่อนๆในแก้มอ้ายอ่อนๆ มันบ่คืออย่าว่าพี่น้อง อืม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่สบายดีสวัสดีจ้า